สวัสดีค่ะ หาคู่กับพี่บีบริษัทจัดหาคู่ High End Bangkok Matching นะคะ ก็เทปนี้บริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching ก็จะมาพูดเรื่องOpen Casting Dating นะคะ ซึ่งมันเป็นเทรนด์ที่กำลังดังไปทั่วโลกเลยนะคะ ในปี 2023 นี้นะคะBangkok Matching ก็เขียนบทความนี้ไว้อยู่บนบล็อกของเราด้วยนะคะ ก็เข้าไปที่ bangkokmatching.com แล้วก็คลิกไปที่เมนูบล็อกนะคะ Open Casting Dating นะคะ เป็นคอนเซ็ปต์ว่าเราไปออกเดทเหมือนเราเป็นหนึ่งในตัวนักแสดงเวลาที่เขา cast ตัวนักแสดงนะคะ เราก็ไปแบบทำดีที่สุดโดยที่เราไม่ได้ล็อกสเปคว่า คู่เดทเราจะต้องเป็นใครนะคะ ซึ่งถึงตรงนี้เนี่ยบีก็ไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องไม่ต้องล็อกสเปคเลย มันมีบางอย่างที่คุณล็อกได้ ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญที่ก็ควรล็อกนะคะ อย่างเช่น จบปริญญาตรีเป็นต้นไปมีงานทำแต่ว่าที่ไม่ควรล็อกสเปคในที่เนี้ยอย่างเช่น ต้องจบนอกเนาะต้องเป็นคุณหมอเนาะต้องเป็นเจ้าของกิจการเนาะต้องมีส่วนสูงเท่าไหร่เท่าไหร่นะคะ ทีนี้เนี่ย การที่เราเปิดใจและใช้ใจว่ามันเป็นคอนเซปต์ของการไป ออกเดทกับคนที่เราใช้ใจเชื่อมต่อกันจริงๆนะคะไม่มีสเปคภายนอกที่จุกจิกยุ้มยิ้มเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ เพราะว่าการที่เราจะแต่งงานอยู่กับใครได้นานๆนะคะสเปคด้านนอกบางอย่างมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นเลยนะคะทำให้บางทีที่เรายังโสดอยู่เนี่ยมันอาจจะเกิดจากการที่เราล็อกสเปคจนแคบเกินไปก็ได้นะคะ Open Casting Dating คอนเซปต์เนี่ยค่ะ คนรุ่นใหม่ Gen Z ของ ไทยและทั่วโลกนะคะนิยมกันมากเลยเขาก็จะต้องการคนที่ เขาเรียกอะไรมีความคิด มีตัวตนเป็นเอกลักษณ์นะคะแล้วก็ การที่เขาจะเลือกใครเป็นแฟนเขาจะต้องสามารถคุยกันและเชื่อมโยงถึงกันได้ถ้าคุยแล้วไม่คลิกเนี่ย คน กลุ่มนี้คน Gen Z ก็จะ ยังไม่มีคุณสมบัติมากพอที่จะมาเป็นคู่กันนะคะก็บีก็ฝากนะคะลองเข้าบล็อกไปอ่านดูค่ะ Open Casting Dating นะคะ การหาคู่โดยไม่มีการล็อกสเปคทำเหมือนว่าเราไป cast ตัวนักแสดง และตอนนี้ที่บริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching อัปเดตแล้วก็เขียนบทความเกี่ยวกับเทรนด์การหาคู่ใหม่ๆ Dating Tips เทคนิคการหาคู่เยอะแยะเลยนะคะ เข้าไปอ่านได้บนบล็อกของบริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching ค่ะ ก็ลองใช้เทคนิค Open Casting Dating แล้วได้ผลยังไงบ้าง ก็ ไลน์ มาหรือว่าอีเมลมาแจ้งได้นะคะ ถ้าไลน์ก็ที่ @Bangkok Matching ได้เลยค่ะ ก็ยังไงก็บีก็รอฟัง feedback นะคะ หาคู่กับพี่บีบริษัทจัดหาคู่ Bangkok Matching เทปนี้จบแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ